เรื่องสั้นเรื่องเล่า เรื่อง คุณแม่โดนวางงานตอนไปเที่ยวทะเล ครอบครัวของผมมีกันสามคน พ่อแม่ลูก คุณพ่อและคุณแม่ของผมนั้นทำงานเป็นข้าราชการประจำในอำเภอแห่งหนึ่งของจังหวัดทางภาคกลาง ทั้งสองทำงานในฝ่ายด้านธุรการแต่อยู่กันคนละหน่วยงาน คุณพ่อทำงานอยู่ที่ว่าการอำเภอ ส่วนคุณแม่ทำงานอยู่เทศบาล ในช่วงปิดเทอมที่ผ่านมา กลุ่มสมาชิกเทศบาลที่คุณแม่ของผมทำงานอยู่ได้จัดทริปไปเที่ยว ซึ่งจะจัดการเป็นประจำทุกปีเพื่อสานสัมพันธ์ในหมู่สมาชิกและพักผ่อนไปในตัว แรกเริ่มเดิมที คุณพ่อกับคุณแม่จะต้องไปด้วยกัน แต่คุณพ่อติดงานด่วนสำคัญไม่สามารถเดินทางไปเที่ยวได้ จึงให้ผมไปกับคุณแม่แทน จริงๆแล้วตัวผมเองเกือบจะไม่ได้ไปด้วยในทีแรก เพราะผมมีนัดกับเพื่อนจะไปซ้อมดนตรีกัน แต่นักร้องนำของวงเกิดประสบอุบัติเหตุจึงยกเลิก ถ้าไม่อย่างนั้นคุณแม่ของผมคงได้มาเที่ยวคนเดียว จุดหมายปลายทางของการเที่ยวคือทะเล และการไปเที่ยวในครั้งนี้ ได้เกิดเหตุการณ์เรื่องราวที่ผมเก็บเป็นความลับเอาไว้ไม่บอกใคร ในวันเดินทาง ต้องใช้รถบัสขนาดใหญ่ถึงสองคัน เพราะสมาชิกแต่ละคนก็พาคนในครอบครัวไปด้วย เมื่อไปถึงยังที่หมาย ต่างก็พากันแยกย้ายเข้าห้องพักซึ่งเป็นบังกะโลที่มีการกำหนดไว้แล้วว่าใครพักอยู่หลังไหน ผมกับแม่ได้ทำการจัดเก็บสัมภาระเข้าห้องเสร็จเรียบร้อย พวกผู้ใหญ่ต่างก็แยกย้ายกันออกไปข้างนอก คุณแม่ก็ไปรวมก๊วนกับกลุ่มเพื่อนของท่าน ส่วนผมก็ได้เดินออกสำรวจตามชายทะเล มองเหลดูสาวไปเรื่อยเปื่อย จนค่ำผมก็กลับมาที่บังกะโล ส่วนแม่ยังสังสรรค์อยู่กับกลุ่มสมาชิกในสถานที่จัดงาน ห่างจากที่พักไม่ไกลมากนัก ผมเดินออกไปดู เห็นกำลังสนุกสนานกันทั้งกินทั้งเต้นอย่างเต็มที่ ผมก็เลยกลับมานอนเล่นที่พักของตัวเองดีกว่า จนเผลอหลับไป ผมตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำ ดูนาฬิกาได้เวลาห้าทุ่มกว่า คุณแม่ก็ยังไม่กลับเข้ามา เสียงเพลงที่จัดสังสรรค์กันเมื่อหัวค่ำก็เงียบไปแล้ว ผมก็เลยเดินออกไปดูแม่สักหน่อย จนมาถึงบริเวณที่จัดงาน ผู้คนหายไปกันเกือบหมด มีพนักงานกำลังเก็บของกันอยู่ และเหลือเพียงโต๊ะเดียวที่มีคนยังนั่งกินกัน ผมมองเห็นแต่ไกลว่าแม่กำลังนั่งกินอยู่กับคนที่ทำงานเทศบาลด้วยกัน มีอยู่แค่สองคนที่ผมพอจะรู้จัก แต่อีกสามคนที่เหลือไม่เคยเห็นหน้าเลย ยิ่งไปกว่านั้น ทั้งโต๊ะมีแม่ผมคนเดียวที่เป็นผู้หญิง พอผมเดินเข้าไปใกล้ ก็ได้ยินเสียงหนึ่งในนั้นเรียกผู้ชายที่นั่งใกล้ชิดติดกับแม่ว่าหัวหน้า ผมเห็นแม่คุยหัวเราะเฮฮากันอย่างสนุก แต่น้ำเสียงของแม่ดูอ้อแอบ้างแล้ว คงจะดื่มไปเยอะพอควร พอผมพูดขึ้นเรียกแม่ ทั้งห้าคนมองหน้าผมแล้วก็หันไปมองสบตากันไปมา แต่ไม่มีใครพูดอะไร ใบหน้าของแม่แดงก่ำ แววตาก็ดูเยิ้มๆ ผมเห็นอย่างนี้เลยบอกกับแม่ว่า ดูท่าคุณแม่จะเมามากแล้วนะครับ กลับไปนอนจะดีกว่าไหม แม่บอก กำลังคุยกันสนุกอยู่เลยลูก คนที่เป็นหัวหน้าจึงบอกกับผมว่า กะว่าจะพาแม่เธอไปส่งอยู่แล้ว แต่เห็นกำลังคุยกันสนุกเลยติดลม ผมอยู่กับแม่ตรงนั้นอีกสักพัก ระหว่างนี้ผมก็สะกิดบอกแม่หลายครั้ง ว่าแม่เมามากแล้วนะ จนแม่ต้องบอกลาหัวหน้าว่า คุณลูกที่เคารพรักมาตามกลับห้องต้องไปแล้วนะจ๊ะทุกคน พูดจบก็พากันหัวเราะ ผมต้องประคองแม่เดินเพราะกลัวจะล้ม ระหว่างที่เดินห่างจากกลุ่มนั้นมา ผมหันกลับไปดูพวกผู้ชายทั้งห้าคน ต่างก็พากันลุกขึ้นจากโต๊ะ ทั้งหมดยืนมองมาตามหลังผมกับแม่ ที่เดินกลับบังกะโลแบบไม่ละสายตา ด้วยความเป็นห่วง ปนผสมความเสียดายอะไรบางอย่าง พอเข้ามาถึงข้างในห้องพัก คุณแม่บ่นร้อนจังสั่งผมเร่งแอร์ให้เย็นขึ้นอีก ทั้งที่ผมได้เปิดไว้นานแล้ว จนออกจะรู้สึกหนาวซะด้วยซ้ำ แม่ได้ล้มตัวลงนอนบนเตียงทั้งชุดเสื้อยืดกางเกงขาสั้นบางเบา ผมรู้สึกแปลกใจนิดๆ เพราะตอนหัวค่ำตอนออกไปสังสรรค์ แม่ยังใส่กางเกงขายาวอยู่เลย เหตุใดถึงได้เปลี่ยนมาใส่กางเกงขาสั้น สีครีม เนื้อผ้าบางแนบกระชับสัดส่วนอย่างนี้ ผ่านไปครึ่งชั่วโมง ตัวผมที่นอนอยู่เตียงข้างๆ กำลังเกือบจะหลับ ได้ยินเสียงคุณแม่พลิกตัวไปมาอยู่หลายตลบ พร้อมกับบ่นพึมพำว่าร้อนจัง และแม่ได้ขยับตัวลงจากที่นอน แม้ภายในห้องจะมืดแต่แสงไฟจากภายนอกที่ผ่านเข้ามายังหน้าต่าง ทำให้ผมพอจะมองเห็นอยู่บ้าง ผมเห็นแม่กำลังเอาผ้าเช็ดตัวมาพันรอบตัวเอง ก่อนที่จะถอดเสื้อยืดออก และตอนแม่ก้มลงจะถอดกางเกงนั้น ร่างกายของแม่ได้เซจนเกือบจะล้ม แกผวาจนผ้าที่พันไว้หลุดออกและคว้าเอาไว้ไม่ทัน แม่คงนึกว่าผมหลับจึงไม่ได้หันมองมาทางผมเลย แล้วแม่ก็ก้มหยิบผ้าเช็ดตัวผืนนั้นขึ้นมาพันตัวอีกครั้งและเดินเซเซเข้าห้องน้ำไป ผมนอนฟังเสียงคุณแม่อาบน้ำด้วยหัวใจที่เต้นระทึก เพราะภาพที่เห็นเมื่อครู่ยังติดตา ผมมองไปที่ประตูห้องน้ำซึ่งครึ่งหนึ่งของด้านบนเป็นกระจกฝ้า เห็นร่างของคุณแม่เป็นเงาลางๆกำลังถูสบู่ตามตัวแม้จะไม่ชัดแต่ก็ดูออกว่ากำลังทำอะไร ทุกอิริยาบถที่กระทำทุกขั้นตอนระหว่างอาบน้ำ ผมได้เห็นแล้วถึงกับต้องนอนตัวแข็งใจเต้นตึกตัก รู้สึกร้อนวูบวาบตามร่างกายแม้ภายในห้องจะเย็นด้วยเครื่องปรับอากาศ ผมนอนตะแคงดูจนแม่เช็ดตัวเสร็จ แล้วรีบหลับตาลงเมื่อแม่เปิดประตูห้องน้ำออกมา ระหว่างที่คุณแม่กำลังยืนเลือกชุดนอนมาใส่ผมทำเป็นแกล้งหลับ ไม่นานต่อจากนั้น ที่นอนของผมรู้สึกโยบยาบเมื่อแม่คลานขึ้นมาบนเตียง ผมนอนหลับตาทำจังหวะการหายใจให้เหมือนคนกำลังหลับสนิท กลิ่นหอมของครีมอาบน้ำที่คุ้นเคยเริ่มแรงขึ้นเมื่อคุณแม่ขยับเข้ามาใกล้ตัวผม ต้นลูกแม่ลูก ต้นต้น คุณแม่พูดเสียงเบาๆพร้อมกับจับเขย่าตัวผมแบบไม่แรงนัก ดูเหมือนว่าแกจะเช็คดูว่าผมหลับหรือเปล่า เพราะถ้าตั้งใจจะปลุกผมจริงๆคงเขย่าและเรียกด้วยเสียงที่ดังกว่านี้ ผมก็ทำเป็นกรนออกมาเบาๆเหมือนว่าหลับสนิท แล้วคุณแม่ก็กลับไปยังที่นอนของท่าน และเอาผ้าห่มคลุมโปงทั้งตัว ผมค่อยๆลืมตาขึ้นมองผ่านความมืด เห็นแสงไฟสว่างน้อยๆภายในใต้ผ้าห่มนั้น คุณแม่กำลังวิดีโอคอลหาคุณพ่อ เสียงที่คุยนั้นแม้จะพยายามพูดแบบเบาๆแต่ผมก็พอได้ยิน พ่อช่วยแม่ด้วย แม่ไม่รู้เป็นอะไรรู้สึกร้อนวูบวาบไปทั้งตัวเลย อาบน้ำแล้วก็ยังไม่หาย และตอนนี้ เริ่มรู้สึกคันยิบยิบ พ่อช่วยแม่ได้ไหม และพ่อก็ได้พูดตอบกลับมาผมฟังไม่ค่อยจะรู้เรื่อง แต่พอจับใจความได้ว่า พ่อจะช่วยทำให้แม่หายจากอาการคันที่มันกำลังกำเริบผ่านการวิดีโอ ตอนแรกผมสงสัยว่าคุณพ่อจะช่วยคุณแม่ยังไงให้หายคัน ไม่นานต่อจากนั้น ก็ได้ยินเสียงของคุณพ่อจากการวิดีโอคอล ส่งเสียงเชียร์ให้กำลังใจกับคุณแม่ที่กำลังทำการเกาในส่วนตรงที่คัน ตำแหน่งตรงที่คุณแม่รู้สึกคันนั้น ผมมองไปยังผืนผ้าห่มที่มันกำลังขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว ก็รู้ทันทีว่าเป็นตรงที่จุดไหนของร่างกายของท่าน และนั่นก็ทำให้ผมรู้สึกคันตามไปด้วย ผมจึงเริ่มเกาในส่วนร่างกายของผมที่เริ่มมีอาการคันตามคุณแม่ คุณแม่ใช้เวลานานอยู่พอสมควรกับการเกาเพื่อให้หายคัน ส่วนผมหายคันไปก่อนหน้าคุณแม่นานแล้ว เพราะผมใช้วิธีการเกาด้วยความเร็วสูง แต่ก็ยังนอนมองช่วยลุ้นให้กำลังใจคุณแม่อยู่ ร่างกายของท่านกระตุกอยู่สองสามทีก่อนที่จะสงบนิ่งลง ไม่นานต่อจากนั้นแสงไฟจากมือถือในใต้ผ้าห่มก็ดับลง ทุกอย่างในห้องเงียบสงบและผมก็หลับไปด้วยความอ่อนเพลีย ตอนเช้าผมตื่นขึ้นมาด้วยความสดใส ตอนเดินออกจากที่พักไปทานข้าวเช้า ผมสังเกตดูคุณแม่ก็ยังทำตัวเป็นปกติ ตอนที่รวมตัวกันกินข้าวเช้ากัน ผมได้เห็นกลุ่มผู้ชายที่นั่งอยู่กับแม่เมื่อคืน พวกนั้นลอบมองดูคุณแม่ของผม ด้วยสีหน้าเหมือนจะเสียดาย ผมรู้ได้ทันทีว่า คนพวกนี้ได้วางแผนจะทำมิดีมิร้ายกับแม่ ด้วยการใส่อะไรบางอย่างลงไปในเครื่องดื่ม ตอนที่แม่ของผมนั่งอยู่ด้วยเมื่อคืน โชคดีอย่างมากที่ผมไปเจอเสียก่อน ไม่งั้นคุณแม่คงเสร็จพวกนั้นไปแล้ว ขณะที่นั่งรถกลับผมยังนึกถึงเหตุการณ์เมื่อคืน ถ้าผมเผลอหลับยาวตั้งแต่กลับมานอนเล่นที่ห้องไม่ตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำ คุณแม่ของผมจะเป็นเช่นไร ผู้ชายห้าคนกับผู้หญิงตัวคนเดียว คิดแล้วก็นึกสภาพไม่ออกว่าจะเป็นยังไง และคิดย้อนกลับไปอีก ถ้าผมไม่ได้ยกเลิกซ้อมดนตรีกับเพื่อนๆ หากคุณแม่ต้องมาเที่ยวคนเดียว ความเสียหายที่เกิดขึ้น มันคงเป็นการยากที่ครอบครัวของผมจะรับมันได้ไหว จบแล้วนะครับผม ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังกันจนจบครับ ไว้เจอกันอีกในคลิปต่อๆไป สวัสดี